เอา กินซะ
จะให้วัวกินยังไงอะฮะ หรือจะป้อนวัว
เฮ้ยเรื่องเยอะจริง มานี่ เอา
น้ำกินข้าวไม่มีน้ำได้ไงวะ เอาน้ำให้หน่อย
เฮ้ยเรื่องเยอะ
รับสิวะบรรทัด ทำอะไรอยู่วะ
เอา
ป้า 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 ป้าป้าเฮ้ยฮัลโหลป้า หายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย ลองโทรอีกทีสิเร็ว
โอ้อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว มานี่ เฮ้ย ยุ่งยากจริงๆ อยู่ดีๆล่ะ
รับสิวะบรรทัด ทำอะไรอยู่วะ
ไม่มีใครรับอ่ะ
เฮ้ย
อาฮวดไม่เคยเป็นแบบนี้นะ ถึงไม่รับเนี่ยยังไงก็ต้องโทรกลับ
ผมว่า มันเริ่มชักไม่ดีแล้วครับ สิตา เธอพอจะจับสัญญาณได้ไหม
ไม่ได้ โทรศัพท์พวกนี้ไม่มีอะไรเลย นอกจากโทรเข้าโทรออกอย่างเดียว
BUGABOOINTER